อย่ากระพริบตาเกิน 2 ครั้งค่ะ เพราะว่าถ้าคุณกระพริบตาเยอะๆ คุณอาจจะพลาดของดีอย่าง Blink Twice ซิกอันตรายนั่นเองจ้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาวความรีวิวทุกคน นี่วันนี้รีวิวจะมารีวิวกับเรื่องนี้เลย Blink Twice ซิกอันตรายนะคะแกจะบอกว่านี่คือภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องเธอที่มัน feel เหมือนม้ามืดของอาทิตย์หน้ามากๆ มันเข้าฉาย 22 สิงหาคมนี้เว้ย แก เป็นหนังที่รวมทุกอย่างถึงความตื่นเต้นสนุกระทึกขวัญบีบิวขอเรียกหนังเรื่องนี้ว่าชองนัวค่ะ เพราะว่ามันมีทั้งแบบเฮ้ย ตื่นเต้นปาร์ตี้ตกใจ สยองขวัญระทึกขวัญแอบมี feel เหมือนฆาตกรเบาๆอะไรอย่างนี้ เธอต้องไปลุ้นในโรงภาพยนตร์ ตัวอย่างมันเป็นแค่สิ่งเรียกน้ำย่อยให้ดูมีความน่าสนใจ แต่อยากจะบอกเลยนะว่า มันเป็นแค่เศษ1/10ในภาพยนตร์เรื่อง Blink Twice เท่านั้น นี่คือผลงานการกำกับและเขียนบทครั้งแรกของ Catwoman ในเรื่อง The Batman นะคะ คนนั้นก็คือ Zoe Kravit นั่นเองนะคะ แล้วเธอได้ตัวทั้ง Channing Tatum ที่เพิ่งจะแสดงไปเป็นแกมิดหมาดๆใน Deadpool and Wolverine เขามาเล่นเรื่องนี้จะบอกว่าทั้งเท่ ทั้งเสว ทั้งเลือดเย็น ทั้งดูดีอบอุ่น คนนี้อยากจะบอกว่าตัวละครเนี่ยทุกคนดูเอาไว้ให้ดี และอีกคนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นแบบนางเอกม้ามืดบีบิวเพิ่งเคยดูการแสดงเขาเรื่องนี้ครั้งแรกนั่นก็คือนาโอมินั่นเองค่ะ นาโอมิคนนี้บอกเลยว่าการแสดงเธอไม่เป็นสองรองใคร แล้วเป็นการแสดงที่น่าจับตามองมากๆ ก็คือมัน feel ทั้งแบบ อบอุ่นน่ารัก แล้วก็มีอะไรแฝงอยู่ในแววตาเธอไม่แพ้กับ Channing Tatum แน่นอนค่ะนอกจากบทดีการแสดงดีบีบิวอยากให้ทุกคนน่ะ จับจดกับเสียงที่อยู่รอบข้างในโรงภาพยนตร์เว้ยอยากจะบอกว่าเสียงในเรื่องนี้ทำดีมาก แล้วมันจะเป็นตัวจุดชนวนบางอย่างเป็นตัวเฉลยบางอย่างให้กับภาพยนตร์นะคะ คุณต้องจับตามองเรื่องนี้ให้ดี เพราะว่าถ้าคุณกระพริบตาถึง2ครั้ง คุณอาจจะพลาดอะไรบางอย่างใน Blink Twice ซิกอันตราย 22 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ อย่ากระพริบตาเพราะคุณอาจจะพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตไปก็ได้ค่ะ